พี่น้องมื้อนี้เช้าวันที่ 8 เฮาลองเข้าดงเข้าป่าเบิ่งเห็ดปวกก็บ่มีละหาเห็ดไข่มันลงเหลือเนาะ ไปหาเล็มเห็ดไข่กันพี่น้องไป พี่น้องมาเข้าป่าเข้าดง เก็บเห็ด อืดอืดพี่น้องมีดอกแรกแหกมัน โอ้ยตัวคือผู้งามแท้ ไปครับหาไปเรื่อยๆ พี่น้องนี่อีกดอกหนึ่ง มีพอได้เก็บพี่น้องห่างๆ ไปครับไปหาต่อไปอีก น้องนี่ดอกหนึ่งอยู่กลางโพน ครับไปหาตืมกัน บ่คิดว่าสิได้ดอก มันสิมีบ่มี ตั้งเขามาซื่อ พี่น้องโพนนี่สี่ดอก มีแต่ดอกงามๆ เก็บพี่น้องเก็บ งามปะครับ นี่ดอกที่สองพี่น้อง นี่อีกสองดอก งามนี่ดอกหนึ่งดอกหน่อย ได้สี่พี่น้อง ไปผมเห็นอยู่ข้างหลังนี่อีกน้อยหนึ่งดอกหนึ่ง นี่พี่น้องดอกหนึ่ง งามงาม ไปหาไปอีกบ่คิดว่าสิได้ดอก น้อมพอให้ละโงก เห็ดระโงกขาว นี่คือมีดอกเดียว สวย ว่ามีหมู่พี่น้องมีดอกเดียวโคโล เลาะหาเบิ่ง ใกล้เคียงกันเนาะไปครับ ได้หลายเติบได้พี่น้องคุณ มีแต่ดอกงามๆ น้องยางไปยางมาเบิ่งพ่นนี่บาดนี้ เฮ้ยเห็ด อุ้ย งามบ่พี่น้อง นี่อีกพี่น้องสอง พูนอีกดอกหนึ่ง พี่น้องเก็บมานี่กัน นี่ครับ โอ้อีกดอกหนึ่ง นี่อีกสามพี่น้อง เรียงกันอยู่นี่ โอ้ยังงาม นี่ ครับ โอ้พี่น้องได้หลายเติบว่าได้แกงใหญ่หนึ่งวันสิได้บ่ได้ มาคืนว่าสิมี ไป นี่ พี่น้อง เออ มาแล้วพี่น้องห้ามือนี่ ไปย่างหารอบังอีกห้าถ้ามีหมู่มัน พี่น้องพ่ออีกดอกหนึ่งแล้วนี่ นี่ครับ งามงาม คุณพี่น้องอีกดอกหนึ่ง ใต้ใบไม้ นี่ เปิดใบไม้ออก นี่ ครับ เอาไปย่างเลยพี่น้องย่างป่นหอมๆเนาะ เนี่ยพี่น้องอีกดอกหนึ่งกลางโพ้นโคโลอยู่ อุ้ยดอกงาม ถ่ายรูปกัน เฮ้ยพี่น้องดอกงามครับ พี่น้องผมละออนซ่อนให้มันปู พี่น้องผมละออนซ่อนให้มันปู งามครับ หลายดิพี่น้องผมเป็นป้าเป็นป้าอยู่ พี่น้องมื้อนี้กะเขาดงเขาป้ากันประมาณชั่วโมงหนึงนี่แหละเนาะ ไปครับกลับบัดนี้ผมก็ได้หลายเติบแล้วล่ะพุทธะ แกงบักไงหนึ่ง ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาหาเล่มเก็บให้มันปูบัดนี้ พี่น้องได้มากอะ ล่างดอกบานนะพี่น้องต้มน้ำร้อนลวก จังซี่นะครับ ต้มน้ำร้อนลวก มันจังบ่มุนยามล้าง แล้วก็ได้มาสดๆพี่น้องย่าง ย่างเด้อพี่น้องย่างหอมๆกีแบบพริก จีแบบปิ้งสิผมก็ได้มาบางหันละผมก็ย่าง ตำ แจ่วพี่น้อง แซ่บอย่าบอกไผ อันดาบานพี่น้องผมก็สิตำมาแหละเดี๋ยวมากินข้าวนำกันนะครับเด้อ